สวัสดีครับ ห้าท่าที่เราทำได้ทุกวันนะครับกับ เครื่องออกกำลังกายอเนกประสงค์ วันนี้ผมจะสอนทั้งห้าท่าแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยฝึกทำนะครับทำทุกวันผลลัพธ์ หนึ่งเดือน ไขมันระเบิดไขมันหายไปห้ากิโลนะครับทำต่อเนื่องสามเดือนนะครับหน้าท้องหายคนที่จริงจังคุมอาหารนะฮะซิกแพคเกิดขึ้นแน่นอนท่าแรกนะครับก็คือเป็นท่าวอร์มนะท่าวอร์มก็คือว่าเราทำท่าเหมือนกับท่าดันพื้นนะครับทำท่าเหมือนกับท่าดันพื้นเลย อย่างนี้ทำสิบห้าครั้งนะครับผมจะทำให้ดูห้าครั้งนะแต่พวกเราเวลาทำจริงทำสิบห้าครั้งนะครับอย่างนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำให้ได้สิบห้าครั้งนะครับนี่คือท่าวอร์มพอวอร์มร่างร่างกายเรากล้ามเนื้อเราโอเคแล้วใช่ไหมครับเราก็ไปท่าที่สองท่าที่สองนะครับ เราจะมีเป็นยางนะครับเสริมแรงต้านนะครับตัวนี้นะสร้างกล้ามเนื้อเราใช้ยางตัวเส้นสีแดงนะครับที่เรามีให้แล้ว วิธีการนะครับเราจะเอายางเนี่ยผูกขึงไว้กับตรงนี้เพื่อมาเล่นกล้ามท้องโดยตรง เพราะกล้ามท้องเป็นกล้ามมัดใหญ่นะครับเราสามารถเล่นได้ทุกวัน วิธีการก็คือว่าให้เราเนี่ยนะครับ ขึงยางเนี่ยนะครับให้ได้ออกมาเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเราทำอย่างนี้ก็คือสองสองทบใช่ไหมครับอย่างนี้คือสองสองทบแต่เราต้องการทำเป็นสามทบเราก็ต้องขึงอย่างนี้เข้ามาวงหนึ่งก่อน แล้วก็ขึงนี้เข้ามาอีกวงหนึ่ง นะแล้วก็มือ นะฮะดึงดึงให้มัน เท่ากันนะฮะแบบนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับให้ เพื่อนๆนะครับ เอามาขึงไว้ตรงนี้ครับ ตรงหัวข้อนะระหว่างตัวยางจับกับตัวคันเหล็กนะฮะ แล้วเพื่อนก็ดึง นะครับ แล้วตัวนี้นะฮะเขาสามารถยกขึ้นลงได้นะปรับได้สี่ step นะครับ จะปรับขึ้นข้างบนอย่างนี้ก็ได้ ปรับลงอย่างนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็สามารถจะเปลี่ยนมุมได้อีก นะแล้วก็จะเปลี่ยนมุมอย่างนี้ก็ได้ นะครับหรือจะปรับขึ้นอย่างนี้ก็ได้ และที่สำคัญก็คือถอดลงมานะฮะถอดลงมาแล้วมาเล่นหน้าท้อง เดี๋ยวผมจะสอนเล่นหน้าท้องให้นะครับ หน้าท้องท่าแรกนะครับให้เพื่อนๆนะฮะวาง วางตัวของเครื่องออกกำลังกายเอกประสงค์เป็นท่านี้นะฮะหาเสื่อโยคะสักตัวหนึ่งหรือเบาะนิ่มๆก็ได้นะครับ วางลงไปแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับนอนเอาขาพาดขึ้นไปบนนี้ทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ ออกหน้าท้องผมทำให้ดูนะครับ นะฮะแล้วก็เอาขาเนี่ยนะครับ มาพาดขึ้นไปบนนี้เลย นะครับ โฟกัสที่หน้าท้องนะครับเสร็จแล้วนอนลงนะครับ นอนลง ทำอย่างนี้สิบห้าครั้งนะครับ ผมจะทำให้ดูห้าครั้งแล้วก็เพื่อนๆไปทำต่อเนาะ วิธีการนะครับดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม โฟกัสที่หน้าท้องไว้นะครับสี่ ห้า ท่าที่สองเนี่ยนะครับจะเป็นแบ่งออกมาเป็น สองจุดหนึ่ง และ สองจุดสอง สองจุดหนึ่ง เนี่ยนะครับเราสามารถขยับนะครับเท้า ขึ้นลงได้นะครับแล้วแต่ระยะ ถอยเดินหน้าถอยหลังได้นะฮะอยู่ที่ระยะว่าเราถนัดตรงไหนแต่ให้โฟกัสที่หน้าท้องนะครับอันนี้จะได้หน้าท้องบน แต่บางคนที่นะครับวางเท้าไม่ถนัดนะหรือไม่ชอบในรูปแบบนี้การเล่นหน้าท้องถึงหน้าท้องช่วงบนนะครับสามารถทำได้เป็น สองจุดสอง ก็คือเรายกตรงนี้ขึ้นนะครับ เราก็สอดเท้าเราเข้าไปนะฮะด้านใต้ ตัวยางเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวดึงตัวของน้ำหนักเราเนี่ยนะครับลงระวังให้ตัวยางล็อกที่น่องเราแล้วก็ตัวนะฮะคานเหล็กล็อกที่ขาเราน้ำหนักของเหล็กก็จะกดทับเราไว้เราก็สามารถทำท่าเมื่อกี้ครับ ทำเหมือนเดิมนะครับแบบนี้ครับ สิบห้าครั้งนะฮะก็จะได้ช่วงหน้าท้องเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยข้อสองเนี่ยก็จะมี สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง เพื่อนๆก็เลือกเอาว่าต้องการวางท่าเป็นแบบไหนนะครับต่อไปท่าที่สามนะครับท่าที่สามนะครับให้เพื่อนๆยกตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ย นะครับให้เราเนี่ยนะครับก็คือมุดตัวเราเนี่ยนะครับลงไปใต้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะ แบบนี้ครับ แล้วเอายางตัวนี้นะครับ เอายางตัวนี้นะครับก็คือ อ่าเห็นไหมครับว่ากดกดทับที่ตัวหน้าท้องเราไว้ ครับ เอาให้ถนัดนะครับดูว่าจะเป็นหน้าท้องก็ได้นะฮะหรือเลื่อนขึ้นมานะครับเป็นช่วงช่องท้องเราต่ำกว่าอกนิดนึงนี้ก็ได้นะครับ ท่านี้นะครับเราจะได้ตัวของกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่างซิกแพคส่วนล่างนะครับ ทำสิบห้าครั้งเหมือนกันนะฮะผมจะทำให้ดูห้าครั้งวิธีการดูนะครับว่าทำยังไงเนาะ ให้เพื่อนๆยกขาขึ้นมาอย่างนี้ครับแล้วก็นะครับถีบไปกลางอากาศครับ อย่างนี้นับหนึ่งครับ ยกขึ้นมาครับถีบครับ อย่างนี้นับสองครับ ยกขึ้นมาครับถีบครับ อย่างนี้นับสามครับ ยกขึ้นมาครับ ถีบครับ อย่างนี้นับสี่ครับ ยกขึ้นมาครับ ถีบครับ อย่างนี้นับห้าครับทำแบบนี้ไปเรื่อยให้ได้ทั้งหมดสิบห้าครั้งนะครับครับต่อไปท่าที่สี่นะครับตัวนี้จะได้ตัวหน้าท้องช่วงนะครับด้าน ด้านซ้ายด้านขวาด้านข้างนะครับ ให้เราเนี่ยดันนะฮะดันตัวของ ตัวอเนกประสงค์ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็ให้เราเตะเตะเท้านะครับเฉียงนะครับขวาเตะมาซ้ายไปทางมือซ้ายซ้ายเตะมาขวา เตะ ซ้ายและขวานะครับ ได้นะครับก็นับหนึ่งนะฮะมาดูกันนะครับวิธีการเนาะ หนึ่ง อย่างนี้ถือว่าหนึ่งครั้งนะครับทำสิบห้าครั้งนะครับผม สอง สาม สี่ ทำต่อไปให้ครบสิบห้าครั้งนะครับ หลังจากเราทำครบทั้งสี่ท่าแล้วนะครับ ท่าสุดท้ายก่อนที่เราจะไปทำงานนะครับ ให้เรายืดเหยียดนะฮะยืดเหยียดเพื่อคลายกรดแลคติก แล้วก็คลายกล้ามเนื้อทำให้เราเนี่ยไม่เกิดการอักเสบหรือปวดเมื่อยมากเกินไปนะครับ ให้เพื่อนทำนี้ครับ จับมือซ้ายมือขวาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ โน้มตัวลงมาครับ ให้ท้องตึงนะครับ แล้วก็เกร็งไว้นะครับ แล้วก็นับหนึ่งถึงสิบห้าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้ครับจะช่วยทำให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้ แล้วก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดมากเกินไป ทำทุกวันนะครับ รับรองว่าผลลัพธ์เกิดขึ้นแน่นอน ทำไปพร้อมกัน ผมจะทำกับเพื่อนๆทุกวันเหมือนกัน สวัสดีครับ